กินยาคุมแล้วหน้าอกใหญ่ขึ้นจริงไหมคะแล้วทำยังไงถึงจะให้หน้าอกใหญ่โดยไม่ต้องศัลยกรรม
โอเคครับ หน้าอกผู้หญิงเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเนื่องด้วยอะไรบ้าง หน้าอกผู้หญิงจะใหญ่ขึ้นเนื่องด้วยฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจน ฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจนจะมาจากไหนฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจนจะมาจากรังไข่ที่มีการผลิตไข่แล้วไข่นั้นเจริญเติบโตดีก็จะสร้างฮอร์โมนออกมาดีฮอร์โมนนั้นไปตัวที่ต่อมรับที่เต้านมต่อมรับที่เต้านมก็จะขยายเข้าใจแล้วนะนั่นคือหลักการฮอร์โมนเอสโตรเจนในปริมาณที่ดีกระตุ้นต่อมรับที่เต้านมต่อมรับที่เต้านมก็ขยาย ฮอร์โมนจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนของรังไข่ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกับผู้ชาย ผู้ชายนั้นถ้านอนหลับสนิทดีตื่นเช้าน้องจะ ตื่นตัวแปลว่าฮอร์โมนดีหรือไม่ดีดีแต่ผู้หญิงไม่มีน้องจะตื่น นะแต่ผู้หญิงเป็นแบบไหนผู้ชายเขาเรียกรอบประจำวันเข้าใจไหมครับผู้หญิงก็ถึงเรียกรอบประจำ เดือนฉะนั้นผู้หญิงจะรู้ว่าฮอร์โมนดีหรือไม่ดีก็ต่อเมื่อเห็น ประจำเดือนถ้าประจำเดือนมาสม่ำเสมอประจำเดือนนานในปริมาณที่ดีจะปวดท้องไม่ปวดท้องไม่เป็นไรอันนั้นแสดงว่ารังไข่มีการสร้างฮอร์โมนดีหรือไม่ดีดีและประจำเดือนมาบ้างขี้เกียจหยุดไปหน่อยมาสักกระจึงนึงอันนี้ฮอร์โมนดีหรือไม่ดีไม่ดี ถ้าเกิดเป็นพวกหลังหน้าอกมันจะโตไหมลูก โดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่ซึ่งไม่ตีสองไม่นอนอ่ะ จะเอาฮอร์โมนที่ไหนออกมาจ้า darling เพราะฉะนั้นไอ้ที่รุ่นใหม่พอบอกว่าไปกินยาคุมแล้วอึมก็เพราะว่าตัวมันไม่เคยมีฮอร์โมนอยู่เลยใช่ป่ะใช่ป่ะ พอไปกินยาคุมยาคุมมีฮอร์โมนไหม มันก็โตเพราะอะไร โตเพราะยาคุม แต่ไม่ได้โตเพราะ หน้าอกโตฉะนั้นถ้าอยากจะหน้าอกโตและถาวรไม่ต้องกินยาคุมนอนให้หลับสนิทก่อนเที่ยงคืนปิดไฟนอนออกกำลังกายเป็นประจำ
รักคืออะไร